ใส่ลายใส่ลายจากสามบาทสามรอบ ฮ้อนฮ้อนแม่เอ๋ยฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะประเทศไทยเส้นลูกเส้นหลานเส้นเหลนจ้าสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจังใดเนาะ เบิ่งเด้นี่ มื้อนี้สนามอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ้อนอ่อนซ่อนบ่ได้เหยียบขี้ดินจักหน่อย ที่สอเจริญพืชสอเจริญทองพืชผลบ้านโนนเจริญพี่น้องตำบลนายางกลัดอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเบิ่งฟรีตลอดสอดแจ้งเด้อแม่เอ้ยผู้มักม่วนมักเดามักฟ้อน มาตุ่มมาโฮมมาเอาบุญน้ำเพลินเบิ่งฟรีๆเจ็ดโมงเช้าเก้านาฬิกาแล้วก็ไปต่อกันอยู่อำเภอ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นอีกมือนึงนะครับ เอามามาตุ่มมาโฮมลูกหลานแม่เอ้ยฮ้อนฮ้อนบ่นนคือมาฮ้อนคักฮ้อนแน่นอนก็อุกอังเอา สิปาดใส่ง้อหน่อยกระยานใส่ง้อหน่อยมันเน่าก็เลยบ่ทันได้ปาด ไอ้นอนซอยอ่าซอยแอน ซอแอนอรดีแบนมากินมามากินสาวันที่ยี่สิบห้าเพิ่นเจ้าไปตุ่มไปโฮมเพิ่นครับสวัสดีแฟนคลับหมอลำมาเป็นตาฮอนแถบอลบอลนก็ยังว่าอยากแก้ส่งแก้เสีย ยางใส่ลายใส่ลายฟัดตุลายตุลายอันใส่ขาเจ้าของยางอ้อมจากสามสามรอบ มันห่อนแม่ห่อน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 แล้วก็บ่มีหม่องอยู่อันไปลีอยู่ป่ากล้วยก็ใบสอยเบิดลมพัด จะไปลีอยู่ทางไหนมันก็ห่อนเนาะเบิ่งได้เจ้าภาพกระตุ่มโฮมกันอยู่ทั้งครัวพุ่น เบิ่ง โอ้ยฝนเอ้ยตกมาจากบาทหาใหญ่ๆให้น้ำได้ไหลลงคลองลงทงลงทาเนี่ย สนามดีปานนี้ข่อยบ่ย้านดอก ซุมื้อนี้อ่าฝนฟ้าอากาศก็บ่คือเก่าคือหลังแม่ อันยามฝนตกมาก็เป็นตาย้านเทิงลมเทิงอันหยังก่อบักเห็บเนาะ ตกลงมาเบิ่งว่าหลังคาซอดเบิดเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวน้ำเพิ่นโอ้เหลือตนหลังบ้านก็หลังคาฮือเบิด นะครับสนามมื้อนี้แม่โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเจ้าจะว่าบ่มาเด้อหมอลำมาอันอันอ้ายเพิ่นว่าตั้งแต่ตั้งบ้านมาจังหามีหมอลำใหญ่มาลงเพิ่นว่า
นนมันมาจ้า
แม่นครับแม่สวัสดีครับ มาได้ใส่แม่
มาแต่พูน
เอาคือเป็นตะไก่ได้ล่ะ
จากหัวยินฝนไกลอยู่
ป้าบาดมาเบิ่งมื้อแลงมากินข้าวน้ำข่อยเด้อ
เฮ็ดกับเขาไว้เด้อแม่ที่
มามากินอีหลีแม่ข่อยบ่ได้ตั๋วมากินน้ำข่อย
จ้า จะตามส่ง
มามาแซ่บๆ
เมื่อใดก็เบิ่งแต่คลิปเบิ่งแต่คลิป
<laughs> โอ้ยขอบคุณแม่หลายๆครับขอบคุณครับ มากินข้าวน้ำแม่บุญหลายสายยาวบุญฮอดจอดถึงนี่แหละเขาว่าจังเห็นหน้ากันเนาะ
จ้า
ถ้าว่าเจ้าภาพบ่จ้างมากก็บ่ได้เห็นหน้ากัน
แม่นอยู่
เนาะ เอา
บุญร่วมกันนี่ก็เห็นหมากันที่ว่าเนี่ย
แม่นแม่ฮ้อนฮ้อนข่อย
ว่าหลาย
ข่อยอาบน้ำสองรอบแล้ว เอามือแรงมาเด้อมายามคอย
มือมือคืนนี่อันมือคืนนี่เบิ่งไลฟ์สดอยู่
ครับ
สัญญาณบ่ดี
แมนสัญญาณบ่ดีแม่ แมนสัญญาณมันคนมันหลายไปเกือบหมื่นแม่แม่ งานฟรีงานงานบุญแจกเขาคือกันแล้วบัดนี้มันเล่นอยู่มอโตอำเภอเนาะสนามบักไงคนแบบอ่อนซ้อนพี่น้อง
ที่ตอนไปพักก็ได้เห็นไอ้
โอ้โหนอนอยู่ศาลาวัด
ไอ้ หรือมันก็ไปเล่นน้ำ
ครับ
น้ำมาเป็นตะเล่นดีแท้
แมนแม่
ดีดี
ฮอนหลาย เอามือแรงมาแม่
จ้า
มามากับหลานน้อยตี